พระตีละข้างแล้ว กำลังเดินมาครับตอนนี้ แอะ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 
อยากอยากอยากได้เครื่องใหม่
อืมสงสัยจะ
ใหญ่ใหญ่
ซื้อเครื่องใหม่ให้นะนาโนนะ ฟิว
ต้องกว่าอะไรกว่าอย่างนี้บอก
นาโนนี่ตอนนี้เข้าได้กับทุกคนนะครับ ใครก็เข้าได้
ต้องกว่าที่ใช่ไหมถึงยี่สิบล้าน
ไม่ใช่
สวัสดีครับ
เห็นไหม
เดี๋ยวกลับบ้านนะครับ แล้ว เดี๋ยวบอกว่า จะเอาวาสี ผมก็เลยนะครับ บอกจะเอาไปแล้ว มันจะปวดสมอง
เอาไปได้
ปวดสมองใช่ไหมท่านผู้ชม
เดี๋ยวผมจะโชว์เองเลยนะครับ สิ่งไม่เชื่อครับ
บานบอกพร้อมแล้ว
เมื่อวานแค่หยอกพระนะครับ วันนี้จะเป็นจีวรบิน เชิญ เอาเอาเอาไปให้บัวจากอันหนึ่งนั่นเลย โน โน มันสิพังอะโน เสกเสก หาคอไอเลยวะเห็นแต่คอวะ
เอาข้าวปลาอาหารแห้งครับ ข้าวปลาอาหารแห้ง มาก่อน อะไร มีอะไรมีอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่ซีดพี่เสก เอากล้วยมาทำไม เออ กล้วยไปให้นาโนกินนะฮะ แสบแสบเข้าปากเข้าปากเข้าปากนี่ จัดเข้าปาก จับผูกข้อไปทำกันแล้วว่าพี่น้อง ไทยมาแล้วบ่
มาแล้วมาแล้ว เอาละครับตอนนี้
แล้วผมจะ ขี่บัวบานเองเลยนะวันนี้ ผมจะไม่จูงนะผมจะขี่เอา เอฟ ซี บอกแน่ใจนะคะ แน่ใจครับผม แน่ใจซะยิ่งกว่าแน่ใจอีกฮะอ่ะ เดี๋ยวให้เฉิมถือให้ครับ ผมจับมาตั้งแต่เด็กนะฮะ นี่ก็จิบจิบ เนี่ย
เสือพาบัวบานไปครับ แม่เมียมาเนาะพี่น้อง
โลกสะอย่าง
ความวุ่นวายครับ
อ่า มาดู ระดับปรมาจารย์ จับเองวันนี้ หลวงตาเต็มตัวครับเต็มตัวใส่บาตร โอ้ ดูซื้ออยู่ซื้อเออตบหูแล้ว เอาวะเอาวะ
ใกล้วะ
เอาไม้ไก่วะมานี้ลูกวันนี้เอา เออ เทปสูงบน สูงบน
แน่แน่แน่
แน่แน่ โอ้โหดูครับปล่อยเร็วมาก
โอ
เก็บ้มา เออเก็บสูงบน สูงบนสูง
เละ
เออ
เละ
เก็บมา
วะ
ให้อันนี้เดี๋ยวปัจจัยเดี๋ยว
เดี๋ยวมาใส่ข้างใน
ผมผมมีอยู่ เอ๊ะ
ขอหลวงพ่อที่นี่นะครับ
อันนี้
ปวดหัวแน่นอนวันนี้
เก็บ เออสูงบน
ความมัน
เออฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นขอเออทำบุญลูกทำบุญ บัวสูง เออถอย มาลงมาลง
ปอนนี่ละปอนนี่
มาลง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  เออมาลงมาลง เออ สูงบนแหม
อภิวาทนาสีลิสนิจ ทาปจายโนจตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขัง
แหม สูง
พลัง
เอ๊ะ เฮ้ยจุ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ
โอ้โห
เฮ้ยขึ้นดิ
โอ้ย
สูง ลุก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 โอ้ โอ้โอ้ย ดู
โอ้ย
ดูความไปใส่บาตรลุกขึ้นเฮ้ย
โอ้ยตายแล้ว
บักอันนี้แม่ ไปลุกขึ้นไป บัว บัวบัวไปลุกไปไปเร็ว มาเร็วเร็ว ไปเร็วเร็ว
โอ้ย
โอ้บักขี้ดื้อเนี่ยไปเร็ว
หลวงพ่อไปแล้ว
เร็ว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 ลุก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  ลุกเร็วลุกเร็ว
ดูนะครับว่าจะได้ไปใส่บาตรหรือเปล่าครับพี่น้อง
ฮึบไป ฮึ
มาลุก
ไปฮึ
ไอ้บัวก็นึกว่าพ่อหยอกนะครับ
ไปไปใส่บาตรยะ
ผมว่าวันนี้น่าจะได้ไปใส่บาตรไม่ถึงไหนนะครับ
ไปใส่บาตรยะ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  จุ๊บ ฮึบจุ๊บโอ้โหฮึบจุ๊บโอ้โห ตายแล้วมาเดี๋ยวไปนอกสนามมาดิ ไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
พี่น้องเอาบึ้งเอา
เอาคือมานอกพี่น้องเอาเอาเอาเบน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  ลุกขึ้นเร็วลุก ไปลุกไป ไปเร็ว โอ้ โอ้โห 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 โอ้โหเอา เอา
ไม่น่ารอดพี่น้อง
เอาเอา เอา โอ้บักขี้ดื้อเอ้ยวะ บ่หอดดอกกูนี่เอาเอาเอา
ก็ ชอบเล่นด้วยครับไอ้บัวก็นึกว่าเย้วันนี้ไม่ได้ใส่บาตรแล้ววันนี้เราจะเล่นครับ
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ ไป
ไปบ่นี่
ไปโอ้โหโอ้ ปังนี่ไหมพระไปแล้ว ลุกขึ้น
ไม่ไปเนาะ
ไปเร็ว
อยากไปเนาะ
ไปเร็วไปเร็ว ไปลุกไป
ไม่อยากไปเนาะ จะถึงวัดไหมคะ
โอ้ยเนาะ เอฟ ซี ครับไม่รู้ว่าจะทำยังไงครับนี่ ทำไมมันคนละแบบเหมือนกับตอนเจียวจับเลยนะ ฮะ เจียวจับมันคือเดินตามดีแถวอะ
หัวเนี่ยโอ้โหดู ดูช้างใส่บาตร ไปวะลูกอันนี้หนีละหนีละหนีละหนีแล้วครับหนีแล้วครับหนี หนี
ไปใส่บาตร
หนีนะครับตาม style ครับหนีนะครับ
จะได้ใส่บาตรเลยนอนอยู่นี่เลยเบิดมือวันนี้ อืมอืมอืม อืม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 เป็น ให้ยังอ่ะ ไม่ยังเออว่าไปสินะเออเออ
ไป
ทำไงดีเพื่อน
ผม
เอาอะไรเดียว ฮอต
จับคงไม่ไปนะครับ
เฮ้ย
ที่บัวขอเล่น สนุกเขาเลยครับ
เฮ้ย ยังวะ
เลือกหัวเลยครับ เออ
เอาไงดีฮะ
ลองวิ่งหนีเขาดูโอ้ไม่ได้นะครับถ้าวิ่งหนีเขานี่เขาอยู่บ้านเขาเขาไม่ไปตามเราหรอกนะ
ไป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  ไป
นะครับหนีหนีพ่อแล้ว
เฮ้ย
หนึ่งสองสามโอ้โห
เฮ้ย
นี่หนี โอ้โหโอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยบัวบาน
โอเคนี่ไง
เก่าเริ่มมาแล้วพี่น้อง
จุ๊บ จุ๊บ ไปเฮ้ยเอากินกันดิเฮ้ย เฮ้ย
เลย นะเว้ยนี่ควานช้างในตำนานนะเว้ย
เฮ้ย เฮ้ย
บัว
เหมือนข้าวเหมาเลยวะ
ถ้าผมนอนลงไม่มีใครเอาผมไปได้
อืม อืม เบิดขี้ดื้อ
เราได้ใส่ของ
ไม่ไม่รู้ว่า
น่าจะของอยู่
น่าใส่ของอยู่นี่ละ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาไปยังไงดีครับนี่
หาที่ใส่ของแป๊บนึงนะฮะ
ฮะ
ไอ้บัวก็คงนอนกิ้งอยู่นี่แหละ
เออ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะฮะช่องแปดช่องแปดสยามด้วยนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคอมเมนต์หนึ่งเด้อให้เจ้าเสือเอาไปแล้วครับผม
เฮ้ย
ครับ
เฮ้ยซิงซิงเบิ้งไห่เฉิมเลย เฮ้ย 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 มา ปักบัว เดี๋ยวผมอันนี้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไปจะพาไปใส่บาตรให้ได้ครับวันนี้ ไป เฮ้ย